สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแป๋วพามากินสตรอเบอรี่ค่ะ แต่เป็นสตรอเบอรี่ที่เพิ่งออกนะคะ เขาเป็นสตรอเบอรี่แรก ส่วนนี้
見えるとこや。
นี่ อืม หวาน
いや、ミルクいらないのか？
อืม เนี่ยลูกอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะอีนี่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 จะเลือกให้นี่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 ไงนี่อืม หวานหอม อืม สวย เอากินคำใหญ่ๆสิลูก
時間だからね。あとじゅうごふん。熱い。
โอจังกิน
はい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 。はい。
โออิชิ
うん。うん。じゅういち、にふん。まあ時間あるよ。
พามาซอฟๆก่อนนะคะ จะพาไปกินจริงๆนะ
これそばでも食べた。
โปรดรอนะคะ ประมาณกลางเดือนนี้ค่ะ
さっき言ってんバイバイっておかしいでしょ。
<laughs>
ババイバイしてからこんなこんにちはか。
ไม่ใกล้ว่าเราแต่
<laughs>
<laughs> มีคนหนึ่งที่ยังกินไม่เลิก <laughs>